อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ก็รับแสงอรุณยามเช้ากันค่ะ เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสเป็นวันที่เราต้องก้าวเดิน ต่อไปข้างหน้า แสงอรุณยามเช้า ก้าวเดินต่อไปกันนะคะ อย่างมั่นคงค่ะ ก้าวช้าๆ แต่ก็ก้าวที่เข้มแข็ง เช้าที่สดใส เป็น แสงอาทิตย์ที่บ่งบอกว่า เป็นการเริ่มต้นของวันใหม่ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้ชีวิต เจอแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าได้มีอุปสรรค ให้ทุกคนมีคลิปปังๆกันนะคะ พี่เล็กจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ